สวัสดีค่ะเมย์ V88SK ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถเข้าใหม่นะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเมย์ต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าร้านของเรานะคะมีด้วยกันถึง 2 สาขานะคะ ก็คือสาขาบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็สาขาที่เมย์อยู่นะตอนนี้นะคะ ก็คือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ ถึง 17:30 น.นะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกสาขาไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมรถกันก่อนได้นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ คันนี้เลย เครื่อง 1.2 นะคะโฉมตัว E ปี 2019 นะคะ มารีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมนะคะ คันนี้นะคะ ตัวไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ หลอดไฟนะคะจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ขา คันนี้นะคะได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยนะ สภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้นะคะเราจะได้เป็นล้อแม็กตกแต่งล้อแม็กไปด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ สภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลย ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรทำนาทำสวนทำไร่นะคะ ขอแค่มีรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกกับทางร้านเราได้นะคะ คันนี้นะคะด้านหลังนะคะ ไม่ผ่านการชนท้ายหนักๆมาแน่นอนนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเมย์จะพาไปชมภายในรถกันบ้างนะคะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมาในโทนสีดำนะคะ ได้เป็นระบบไฟฟ้าไปด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะคอนโซลหน้านะคะ ก็จะยังคงสภาพใหม่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มีปุ่มปรับลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ภายในกว้างขวาง นั่งสะดวกสบายเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ นั่งสะดวกสบายเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 53,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถใหม่แล้วก็เลขไมล์น้อยไปด้วยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ไปด้วยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าขา มีการติดตั้งเครื่องเสียงให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งหน้าจอ Android นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดเครื่องเสียงให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ
เจอฉันคงจะเพราะนั้น เดี๋ยวโปรดอย่ารีบร้อนใจไม่ใช่ว่าพี่หรอกเธอไม่ต้องรีบร้อนไปเอาแค่คบเพิ่มอะไรก็ค่อยมาเจอกับฉันที่งานในปาร์ตี้ไอ้ว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าแฟนของน้องนั้นบอกมีขึ้นมากับอายกันพร้อมไปฉันแน่จริงแล้วคนนี้จะเป็นกันได้ก็พร้อมตายพร้อมตายโอ้ baby เจอเธอพร้อมตายว่าไงโอ้ baby เจอเราว่าไงก็ว่าไปฉันเจอว่าเธอจะติดใจ next time เรากลับมาเจอกัน next time ผู้สาวสกลนครเฮ็ดอายหัวใจตลอดคำหาใครมีแต่กลอนที่น้องสิบอกเธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสดผัวเธอโผมันคงสิโกรธอย่าโทษว่าอายเป็นคนบ่ดี ค่อยโทรมาหา if you want to fuck with me ตั้งตัวกันกลอยดีผู้สาวคนนี้จังแม่น
เอาละค่ะพี่ๆค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะคันนี้นะได้เลขไมล์น้อยไปด้วยนะคะ สภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะจ๊ะพี่ขา ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 082-451-2222 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ร้านนะคะ จะมีแอดมินเป็นคนรับสายนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรถเข้าใหม่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ